สินค้าของเราเป็นสินค้าจากไม้ 100% นะหลักๆก็จะเป็นไม้ฉำฉาเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะเก้าอี้ที่ใช้ในครัวเรือนนะแล้วก็งานสั่งทำที่แบบลูกค้าต้องการสั่งให้มันแบบทรง modern ทันสมัยเงี้ยเราก็รับทำค่ะ โครงการแรกก็เริ่มจาก NEC DIPROM เนี่ยค่ะสิ่งที่ได้เขาสอนเรื่องการตลาดแล้วก็สอนเรื่องแบบว่าผลิตภัณฑ์ของเราอะเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนมีวิธีแก้ไขยังไงให้ผลิตภัณฑ์เรายังขายได้อยู่แล้วก็สอนเรื่องแบบเพจว่าเราควรทำอย่างไรให้มันดูดี สวัสดีค่ะ ชื่อฐิตาภรณ์แปลงปลูกนะคะเป็นเจ้าของกิจการภายใต้แบรนด์ Rain Tree Wood by Grandpa ค่ะส่วนดิฉันนี่เป็นรุ่นที่3เป็นเจน3ค่ะสินค้าของเราเป็นสินค้าจากไม้ 100% นะหลักๆก็จะเป็นไม้ฉำฉาเป็นเฟอร์นิเจอร์เป็นโต๊ะเก้าอี้ที่ใช้ในครัวเรือนนะแล้วก็งานสั่งทำที่แบบลูกค้าต้องการสั่งให้มันแบบทรง modern ทันสมัยเงี้ยเราก็รับทำค่ะหลักๆก็คือเราเป็นสินค้าที่แบบผลิตจากไม้จริงๆ 100% นะคะไม่มีอะไรเจือปนความทนทานคือทนค่ะสามารถปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมกับลูกค้าได้ล่าสุดเมื่อต้นปีก็ได้รางวัลต้นแบบผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ปัญหาคือเข้ามาแรกๆคือคู่แข่งค่ะคู่แข่งเยอะมากค่ะในตลาดจะแข่งกันเรื่องตัดราคาเราก็ต้องมาดูว่าของเราแตกต่างกันยังไงเอ๊ะทำไมเจ้านี้ถูกแล้วทำไมเราแพงกว่านี้ล่ะเพื่อจะให้ลูกค้าแบบเปรียบเทียบได้ว่าเราแพงเพราะอะไรคือพยายามคิดแบบให้มันรวมทุกอย่างในราคาในหนึ่งราคาเพื่อจะให้ลูกค้าง่ายต่อการตัดสินใจค่ะช่วงโควิดอ่ะอันนั้นพลิกวิกฤตเป็นโอกาสขายดีคนแบบแล้วเขาไปเปิดร้านอาหารร้านข้าวร้านอะไรเยอะแต่พอมันเป็นขา drop เริ่มอิ่มตัวลงแล้ว คือเคยเห็นในเพจโครงการแรกก็เริ่มจาก NEC DIPROM เนี่ยค่ะสิ่งที่ได้เขาสอนเรื่องการตลาดแล้วก็สอนเรื่องแบบว่าผลิตภัณฑ์ของเราอ่ะเป็นผลิตภัณฑ์แบบไหนมีวิธีแก้ไขยังไงให้ผลิตภัณฑ์เรายังขายได้อยู่แล้วก็สอนเรื่องแบบเพจว่าเราควรทำอย่างไรให้มันดูดีซูเปอร์แมนบอร์ดคู่แข่งเป็นของเราเป็นยังไงทางตรงทางอ้อมอันนั้นทำให้เราเห็นภาพของธุรกิจเราอะค่ะเรื่องการเงินเรื่องภาษีเราควรจะจดทะเบียนแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะสอนชอบตรงที่ว่าให้ดูตัวอย่างแบรนด์ที่เขาสำเร็จเอาแบบแผนของเขาอะมาปรับปรุงธุรกิจของเราอะค่ะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราอะค่ะ เจอเพื่อนฝูงกลุ่มธุรกิจหลายๆอย่างที่ทำคนละอย่างแล้วเราก็ไปเรียนรู้จากเขาว่าเขาทำอย่างนี้แล้วเขาไปโพสต์อะไรยังไงอะไรเงี้ยเอาของเขามาปรับของเราเลยค่ะก็แลกเปลี่ยนกันแล้วก็ได้กลุ่มลูกค้าที่เราไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้มาอย่างเงี้ยค่ะแผนธุรกิจในอนาคตอยากไปขายทุกภูมิภาคเนาะคืออยากให้คนที่เริ่มทำธุรกิจใหม่หรือว่ากำลังทำธุรกิจอยู่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อยอดยังไงออนไลน์ขายยังไงอยากให้มาเข้าร่วมโครงการนี้ค่ะเพราะว่าโครงการนี้คือดีมากคือเขาสอนเพราะว่าถ้าเราไปทำเองอะไรมันไม่มีใครมาสอน ติดตามเพจได้นะคะเพจก็ผลิตภัณฑ์ไม้โต๊ะเก้าอี้ไม้ฉำฉานะคะภายใต้คำว่า Rain Tree Wood by Grandpa นะคะหรือ add ไลน์มาที่ 0654922429 เป็น ID ไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะจะส่งทั่วประเทศนะคะชำระปลายทางได้ค่ะ